สนับสนุนโดย 168 สื่อสารดี ชีวิตดี
จากข้อมูลที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภครวมไปถึงการคาดการณ์ว่าลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคนั้นจะซื้อทองคำหรือไม่ในเดือนถัดๆไป ทีนี้เราลองมาพูดคุยกับทางด้านแขกรับเชิญของเราในวันนี้กันว่ากลยุทธ์ในการลงทุน โดยเฉพาะเรื่องราวของทองคำสรุปแล้วในช่วงของไตรมาสแรกของปีนี้นั้น ราคาทองคำเป็นไปในทิศทางไหน ในช่วงของไตรมาสที่ 2 จะต้องมีกลยุทธ์ในการลงทุนอย่างไรบ้าง วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราเช่นเคยวันนี้มาเยี่ยมเยียนของเราอีกครั้งหนึ่งสำหรับรายการ The Profit ฉลาดลงทุนนะคะคุณวรุษรุ่งขำจาก YLG Bullion and Futures จำกัดสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พอพูดถึงราคาทองคำไตรมาสแรก YLG มองว่ายังไงบ้างสำหรับการประเมินตลอดในช่วงของไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ครับไตรมาสแรกราคาทองคำยังถือว่ามีการย่อตัวลงมานิดหน่อยนะครับจากต้นปีก็อ่อนตัวลงมาประมาณ
ค่ะ
0.3% ก็ถือว่าไม่ได้มากนักแต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยหากไปดูการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในปีก่อนหน้านะครับไตรมาสที่ 1 ของปี 2557 เนี่ยราคาทองคำแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,130 1,390 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ขณะที่ปีนี้นะครับในส่วนของราคาทองคำเนี่ยไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,306 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
ซึ่งหากเทียบไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยราคาทองคำก็ยังทำระดับต่ำสุดอยู่นะครับแต่หากไปดูในส่วนของระดับต่ำสุดไตรมาสที่
ค่ะค่ะค่ะ
1 ของปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำมีการย่อลงไปบริเวณ 1,131 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็
อ๋อ
หากเป็นปีนี้นะครับบริเวณ 1,140 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ยังถือว่าไม่ได้ทำระดับต่ำสุดต่ำกว่าปีที่ผ่านมาแต่อย่างไรแล้วก็ตามเนี่ยหากเทียบเป็นระดับต่ำสุด
ค่ะ
เป็นเงินบาทไทย ถ้าเป็นบริเวณ 1,100 17,750 บาทต่อบาททองคำถือว่าเป็นระดับต่ำสุดของปีที่ผ่านมา
ค่ะค่ะ
ส่วนปีนี้ไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมาเนี่ยลงไปทำระดับต่ำสุดบริเวณ 17,850 บาทต่อบาททองคำก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ซึ่งการเคลื่อนไหวในไตรมาสที่1เนี่ยถือว่าราคาทองคำยังคงมีการปรับฐานแล้วก็มีการแกว่งตัวถึงประมาณ
ค่ะ
13% ทีเดียว
ค่ะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยความผันผวนในส่วนของตัวตลาดทองคำยังเห็นว่า ยังคงมีค่อนข้างมากในไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของไตรมาสที่
อืม
2 เรายังประเมินว่าความผันผวนและทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอาจจะมีความผันผวนที่น้อยลงจากไตรมาส 1นะครับ
ค่ะค่ะ อ๋อเปรียบได้ว่าพอเข้าสู่ช่วงไตรมาสที่2ปุ๊บอย่างตอนนี้เองเนี่ยเปรียบเทียบกันน่าจะไปมีส่วนในการผันผวนเนี่ยมากกว่าน้อยกว่าในช่วงของไตรมาสแรกเพราะอะไรคะคุณวรุษคะ
น้อยกว่า ใช่ครับ ครับ ไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าการที่ราคาทองคำมีการดีดตัวได้ค่อนข้างแรงนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากมีการทำเซอร์ไพรส์ของธนาคารกลางสวิสเกิดความผันผวนในตลาดเงินมีการยกเลิกในส่วนของตัวเพดานในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเลยส่งผลให้เกิดความผันผวนดังกล่าวเนี่ยซึ่งตลาดไม่ได้มีการคาดการณ์เอาไว้เลยก็เลยส่งผลให้ตัวทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงนิยมแล้วก็เกิดแรงซื้อดันขึ้นมาขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดก็มีการส่งสัญญาณออกมาเหมือนกันว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะถัดไปเนี่ยก็จะเห็นว่า
ค่ะ อืม
ตัวดอลลาร์เริ่มกลับมาแข็งค่าค่อนข้างมาก แล้วก็ตัวทองคำเนี่ยก็ถูกขายกดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าสร้างความผันผวนแล้วก็มีทั้งแรงซื้อและก็แรงขายในส่วนของไตรมาสที่ 1 เกิดความผันผวนค่อนข้างมาก
ค่ะค่ะ
แต่พอไตรมาสที่2นะครับราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือปัจจัยในกรีก ตลาดมีการรับรู้หรือเรียนรู้ข่าวไปแล้วในสักระยะหนึ่ง
ค่ะค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยตลาดก็เริ่มรับข่าวจากไตรมาสที่ 1 ไปแล้ว
อืม
แล้วก็ยังมีการคาดการณ์ไปอีกว่าเฟดเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในไตรมาสที่ 1 หรอก น่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในส่วนของปลายปีนี้ น่าจะเป็นไตรมาส 3 หรือไตรมาส 4 มากกว่า
ค่ะค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยจะเห็นว่าไตรมาสที่2เนี่ยราคาทองคำน่าจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวในทิศทางเราจะเรียกว่า sideway หรือ sideway down ก็ได้ อาจจะแกว่งตัวในทิศทางที่ย่อลงหรืออ่อนตัวลง
ค่ะค่ะ
จากปัจจัยที่เข้ามาส่งผลกระทบทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบครับ
ให้น้ำหนักกับปัจจัยไหนมากที่สุดค่ะสำหรับที่จะเข้ามากระทบกับราคาทองคำ
ครับปัจจัยหลักๆนะครับเรายังประเมินว่าน่าจะมีปัจจัยลบจากการกลับมาแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็การกลับแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะมีการกลับขึ้นไปมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับจากระดับต่ำสุดที่
อืม ค่ะค่ะ
0 ถึง 0.25% เนี่ย
อ๋อ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันในส่วนของการขยับขึ้นของราคาทองคำนะครับแล้วก็หากไปดูจากแรงซื้อจากนักลงทุน หรือว่าผู้ซื้อทองคำรายใหญ่ๆอย่างที่คุณเมย์ได้แจ้งไปตอนแรกไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออินเดียเนี่ย
ค่ะค่ะ
เศรษฐกิจทั้ง2ประเทศหรือทั้ง2โซนเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มหรือทิศทางเศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยดีนักนะครับก็เลยปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังคงกดดันในส่วนของการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอยู่ครับ
อืม ค่ะค่ะการบริโภคทองคำอย่างที่คุณวรุษบอกไปเมื่อตะกี้นี้นะคะบอกว่าราคาทองคำอย่างที่บอกว่าจีนนั้นก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกแต่ว่าอินเดียกลับมาล้มแชมป์เมื่อปีที่แล้วเพราะอะไรคะคุณวรุษคะ
ครับ ครับ ครับในส่วนของ แนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งจีนนะครับที่มีการชะลอตัวลงจะเห็นค่อนข้างชัดว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีการเติบโตอย่างค่อนข้างมากนะครับ
อืม
นักลงทุนหรือนักธุรกิจเนี่ยเอาเงินส่วนใหญ่ไปลงทุนสร้างบ้านสร้างคอนโดแต่ว่าพอนำไปลงทุนในส่วนของภาคอสังหาริมทรัพย์มากๆปรากฏว่าไปสร้างเมืองแล้วเกิดเมืองร้าง
อ๋อ ค่ะค่ะอ๋อ
ขายไม่ได้นะครับเงินที่นำไปลงทุนเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ทางการจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดสภาพคล่อง
ค่ะ
แล้วก็หากไปดูจากตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการประกาศออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเศรษฐกิจในฝั่งจีนดูเหมือนจะมีการทิศทางที่จะชะลอตัวลงนะครับ
อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ภาครัฐในฝั่งจีนเนี่ยเริ่ม ลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจในฝั่งจีนลงโดยประกาศที่จะให้อัตราการเจริญเติบโตหรือการขยายตัวของด้านเศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวลงก็คือถูกควบคุมโดยภาครัฐด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยพอ ทุกอย่างเริ่มชะลอตัวลงเงินที่จะไหลเข้ามาซื้อทองคำหรือว่าที่จะมาซื้อทองคำหรือมาลงทุนในตัวตลาดทองคำเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยชะลอตัวลงตามไปด้วยตามภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงตามไปด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็เลยส่งผลให้แรงซื้อจากทางจีนเนี่ยมีการ drop ลงหรือชะลอตัวลงนะครับ
ค่ะ
หากไปดูในฝั่งของอินเดียรัฐบาลอินเดียเนี่ยก่อนหน้านี้มีปัญหาในส่วนของการขาดดุลการค้าแล้วก็รัฐบาลบอกว่าการขาดดุลการค้าของประเทศเนี่ย มาจากคนอินเดียนำเข้าทองคำค่อนข้างมาก
อืม
เพราะว่า เท่าที่เราทราบกันนะครับว่าชาวอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูเนี่ยมักจะมีการซื้อทองคำเพื่อใช้ทองคำเป็นสินสอดในการแต่งงาน
ค่ะ
หรือว่ามีพฤติกรรมการบริโภคทองคำในรูปแบบของการให้ทองคำเป็นของขวัญนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย พอรัฐบาลมีมาตรการดังกล่าวออกมาแล้วก็เศรษฐกิจทางฝั่งอินเดียมีการชะลอตัวลงด้วยนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็เลยกดดันในส่วนของทิศทางตลาดทองคำในช่วงก่อนหน้าแต่พอมาในส่วนของช่วงปลายปีเนี่ยรัฐบาลอินเดียเริ่มมีการผ่อนคลายนโยบายที่เข้มงวดมากขึ้นเกี่ยวกับการนำเข้านะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มมีการที่จะเขาเรียกว่ามีการลดในส่วนของความเข้มงวดอย่างเช่นการนำเข้าทองคำเนี่ยจาก 100% จะต้องมีการส่งออก 20% ก็ยกเลิกมาตรการตรงนี้ออกไป
ค่ะค่ะ
หรือว่ากำลังที่จะมีการลดในส่วนของอัตราภาษีการนำเข้าทองคำนะครับจาก 10% เนี่ยอาจจะมีการลดลงมาอาจจะเหลือ
ค่ะค่ะ
7% หรือ 5% เพื่อให้สามารถนำเข้าทองคำได้ง่ายขึ้นก็เป็นลักษณะของการเอาใจในส่วนของประชาชนภายในประเทศแล้วก็ถึงแม้ว่าการนำเข้าที่ถูกกีดกันจากภาครัฐเนี่ยทางรัฐบาลอินเดียเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าถึงแม้ว่าภาครัฐจะมีการกีดกันยังไงแต่ก็ยังมีตัวเลขบางตัวที่ฟ้องว่าชาวอินเดียยังมีการลักลอบที่จะนำเข้าทองคำ
ค่ะ อืม อ๋อ
ในรูปแบบของการ ไม่ได้ผ่านระบบของศุลกากรนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ทางรัฐบาลอินเดียเนี่ยเริ่มที่จะผ่อนคลายในส่วนของมาตรการดังกล่าวขึ้นมาก็เลยทำให้พอภาครัฐเริ่มผ่อนคลายทองคำที่เข้ามาในระบบที่ถูกต้องตามระบบภาษีนะครับมันก็เลยมีตัวเลขที่มีเติบโตขึ้นหรือว่าขยายตัวขึ้นอย่างชัดเจนครับ
อ๋อ ค่ะก็เป็นเรื่องราวของมาตรการของทางรัฐบาลของอินเดียเขาเองนะคะแต่ว่าจีนเองเขามีโอกาสไหมคะที่จะกลับมาเป็นแชมป์การบริโภคทองคำของโลกมากที่สุดอีกครั้งหนึ่ง
ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าเห็นได้ค่อนข้างชัดจากในส่วนของ
<chuckles> ค่ะ
ทางรัฐบาลเองได้มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูในส่วนของแนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจในจีนให้ดีนะครับ
ค่ะ
ว่ามาตรการที่ภาครัฐเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มแล้วก็เศรษฐกิจในฝั่งจีนเนี่ยมีการเติบโตมากน้อยแค่ไหนหากมีการเติบโตมากๆเนี่ยโอกาสที่จีนจะกลับมาเป็นแชมป์แล้วก็
อืม
ครองแชมป์ได้นะครับก็มีโอกาสค่อนข้างสูงหากดูตัวเลขจาก
ค่ะค่ะ
ทาง World Gold Council นะครับถ้าเปรียบเทียบกันในส่วนของไตรมาส 1ตัว demand หรือว่าแรงซื้อเนี่ยจากทางจีนแล้วก็อินเดียเนี่ย ถึงแม้ว่าทางจีนเนี่ยจะมีการ มีการซื้อทองคำลดลงนะครับแต่ว่าปริมาณการนำเข้าทองคำในไตรมาส
ค่ะ
1 ของปีนี้ก็ยังอยู่ที่ระดับ
อืม
272.9 ตัน
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าไปมองในฝั่งอินเดียเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 191 ตันเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เลยยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ดูแล้วการบริโภคในฝั่งจีนเนี่ยในไตรมาส 1 ก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะสดใสอยู่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามองว่าสมาพันธ์ทองคำโลกอย่างที่คุณวรุษบอกไปว่ามีโอกาสที่ทองคำของในฝั่งของอินเดียหรือว่าของจีนนั้นกำลังแข่งกันอย่างสูสีอยู่เนี่ยนะคะบอกว่าจีนนั้นก็น่าจะมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาเป็นผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกได้อย่างนี้ถ้าประเมินการโดยเฉพาะทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะผู้บริโภคทองคำรายใหญ่อย่างจีนแล้วก็อินเดียมองว่าทั่วโลกเลยสำหรับการบริโภคทองคำในระยะของไตรมาสแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
หากดูจากรายงานของตัวโวโกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะบอกว่าในส่วนของไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมาเนี่ย ตัว demand หรือว่าความต้องการในส่วนของตัวทองคำก็คือแรงซื้อนะครับแล้วก็แรงซื้อที่เราเรียกว่า
ค่ะ
demand เนี่ยคือแรงซื้อจากนักลงทุนหรือความต้องการทองคำในกลุ่มที่มีความสามารถที่จะซื้อได้ด้วยนะครับเราถึงเรียกว่า demand ไปดูแล้วนะครับในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ demand จากทางจิวเวลรี่ก็ยังลดลงจากความต้องการในส่วนของภาคอุตสาหกรรมก็ยังมีการปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็
ค่ะ
จากธนาคารกลางต่างๆก็ถือว่ายังทรงตัวแต่ว่า ตัวเลขตัวหนึ่งที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คือในส่วนของ investment หรือภาคการลงทุนมีการปรับตัวขึ้นมาโดดเด่นประมาณ 4% ดังนั้นแล้วเนี่ยพฤติกรรมการลงทุนในไตรมาสที่
อืม
1 ของปี 2558 จะเห็นค่อนข้างชัดว่าทองคำเนี่ยถูกเปลี่ยนและ
ค่ะ
จากการซื้อทองคำเพื่อใช้ในภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
นำไปผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์นำไปผลิตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆมีการลดลงประมาณ 2% นำไปผลิตพวกจิวเวลรี่สร้อยแหวนนาฬิกาเครื่องประดับต่างๆลดลงเนี่ยประมาณ
อืม ค่ะค่ะ
3% แต่ว่าทองคำถูกมองเป็นสินทรัพย์เพื่อใช้ในการลงทุนมีการเติบโตขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
4% นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยหากนักลงทุนหรือว่าการลงทุนในส่วนของการใช้ทองคำเป็นสินทรัพย์ในการลงทุนเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เราก็คาดการณ์ว่าแนวโน้มในส่วนของการเข้ามายังตลาดทองคำเนี่ยน่าจะได้รับความนิยมมากขึ้นเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับ นักลงทุนหรือว่า นักกองทุนต่างๆที่ยังคงสนใจในส่วนของตัวตลาดทองคำเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์ความผันผวนไม่ว่าในตลาดเงินและก็ตลาดทุนณปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วมากขึ้นหรือว่าพอเกิดสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้นในตลาดโลกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวแล้วก็ถึงกันหมดดังนั้นเนี่ยทองคำก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งหรือว่าเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่พอร์ตการลงทุนต่างๆเริ่มเข้ามาสนใจเพื่อที่จะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ถือครองทองคำในการบริหารพอร์ตลงทุนครับ
อ๋อ เพราะมองว่าในการลงทุนในส่วนของตลาดทุนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตลาดหุ้นเองเนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนก็เลยหันกลับเข้ามาในส่วนของทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะทีนี้ ถ้าเกิดดูข้อมูลบอกคุณผู้ชมไปแล้วเมื่อช่วงแรกว่าพอกลับมาดูข้อมูลของศูนย์วิจัยทองคำในบ้านเรา ข้อมูลที่บอกว่าดัชนีความเชื่อมั่นในส่วนของราคาทองคำนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็มีโอกาสเดือนหน้าน่าจะมีโอกาสที่คนจะหันมาซื้อทองคำมากขึ้นหรือไม่อย่างไร กลยุทธ์ในการลงทุนในช่วงของครึ่งปีหลังรวมไปถึงในช่วงของไตรมาสที่ 2 ท้ายๆไตรมาสที่ 2 เข้าสู่ไตรมาสที่ 3 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับรายการ The Profit ฉลาดลงทุนในภาคบ่ายค่ะ
ฮัล ฮัลโหลอ๋อ อ๋อเรื่องเนี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ปัญหาพวกเนี้ย เกิดจากรอยเชื่อมต่อสัญญาณระหว่างเสา โดยเฉพาะคลื่นส่งสัญญาณระบบคลื่นความถี่ที่สูงที่มีรัศมีการส่งสัญญาณที่แคบ จึงต้องใช้เสาหลายต้น สมมุติว่านี่คือรัศมีของสัญญาณคลื่นความถี่ที่สูง ผมจะใช้โทรศัพท์จากจุด A ไปยังจุด B ต้องใช้หลายเสาสัญญาณในการเชื่อมต่อ รอยเชื่อมต่อเยอะ โอกาสเสียงไม่ชัด ขาดหาย หรือสายหลุดจึงมีสูง แต่ด้วยโครงข่ายระบบมือถือ 168 ที่ใช้คลื่นความถี่ต่ำ 850 เมกะเฮิรตซ์เสา 1 ต้น มีรัศมีการส่งสัญญาณได้กว้างไกลกว่า รอยเชื่อมต่อสัญญาณก็น้อยกว่า สายจึงไม่หลุดบ่อย ความเสถียรสูง สื่อสารชัดตลอดทาง 168 โทรชัดติดง่าย สายไม่หลุด 168 สื่อสารดี ชีวิตดี 168
ทำยังไงดีติดโซเชียลแล้วเป็นทุกข์ หาคำตอบได้ในนิตยสาร Secret ฉบับ 10 พฤษภาคม พร้อมสาระอีกมากมายอาทิ ภารกิจสุดหินบนเส้นทางบรอดเวย์ของบี้เดอะสตาร์ ฝึกดูจิตแบบง่ายๆ สบายสุดๆ ที่บ้านป้าจีอัชราพันธ์ พบกันที่แผงหนังสือทุกวันที่ 10 และ 26 ของเดือน นิตยสาร Secret รับประกันอ่านคลายทุกข์สร้างสุข
วันนั้นเป็นวันอำลาโอ้พอถึงจุดนั้นจริงๆมันรู้สึกพูดอะไรไม่ออกเลย
มันมีทัวร์นาเมนต์นะ
ผมคิดว่าเอาไหมมันเหนื่อยนะมันเหมือนเราเดินเข้าไปในเขาวงกตเราไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าหาทางเข้าไปแล้วหาทางออกยังไม่เจอแต่เดี๋ยวมันก็เจอ ถ้าเราพยายาม
Spot Inspire ทุกวันเสาร์เวลา 15:30 น.
Amarin Tiwi.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mad It เราจะมาทดสอบเครื่องมือพื้นฐานที่เราจะสามารถเจอในชีวิตประจำวัน ครับผม ซึ่งมันจะมีผลต่อฟิล์มกันรอยของเรา จะมาทดสอบอะไรหน่อมแนมแค่นี้ไม่ได้ เอ้า มันต้องทดสอบอะไรที่มันโฮต พอดีวันนี้ผมสองคนมีเรื่องให้พี่รบกวนพี่นิดนึงอะฮะ
Mad It ทุกวันอาทิตย์เวลา 12 นาฬิกา
Amarin Tiwi.
พฤษภาคมนี้อมรินทร์ทีวีคัดสรรรายการใหม่ สั่งตรงจากต่างประเทศเพื่อคุณ Love Hokkaido ร่วมพิสูจน์ความลับของวัตถุดิบคุณภาพที่สร้างความโด่งดังไปทั่วโลก แล้วคุณจะหลงรักฮอกไกโด ทุกวันเสาร์ 10 นาฬิกา 30 นาทีวิทยาศาสตร์ฉลาดคิด สร้างสรรค์เรื่องราวมหัศจรรย์ด้วยทฤษฎีเชิงวิทยาศาสตร์สุดล้ำที่จะทำให้คุณต้องอึ้งไปกับวิทยาศาสตร์ ทุกวันเสาร์ 17 นาฬิกา Homemade พบกับเหล่าบุคคลที่คลั่งไคล้งาน DIY จากแรงบันดาลใจสู่ผลงานเรียบง่ายอย่างมีสไตล์ ทุกวันอาทิตย์ 10 นาฬิกา โรงแรมประวัติศาสตร์ พบเรื่องราวอันทรงคุณค่าจากโรงแรมระดับตำนานของยุโรปที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ทุกวันอาทิตย์ 10 นาฬิกา 30 นาทีซุปตาพาทัวร์เดินทางท่องเที่ยวสถานที่ชั้นนำของโลกไปกับเหล่าเซเลบเกาหลี ในแง่มุมชีวิตที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ทุกวันอาทิตย์ 13 นาฬิกาทึ่งทั่วโลก ร่วมค้นหาวัฒนธรรมที่สร้างความประหลาดใจของผู้คนแต่ละชาติพันธุ์ ทุกวันอาทิตย์ 16 นาฬิกาเตรียมพบกับรายการต่างประเทศคุณภาพพฤษภาคมนี้
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดย 168 สื่อสารดี ชีวิตดี
กลับมาสู่รายการ The Profit ฉลาดลงทุนในภาคบ่ายกันต่อเรายังอยู่กับทางด้านคุณวรุษรุ่งขำผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures จำกัดพูดถึงทิศทางราคาทองคำกันบ้าง ตอนที่ดิฉันพูดไปในช่วงเบรกแรกของรายการ บอกว่าราคาทองคำนั้นเคยไปทำไฮสูงสุดที่ระดับ 28,000 บาทต่อบาททองคำหรือว่าราวๆ 1,900 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์เนี่ยนะคะ แต่ว่าเรื่องราวของปัจจัยต่างๆ ที่เข้ามากระทบณเวลานั้นนะคุณวรุษ เพราะอะไรราคาทองคำถึงไปแตะถึง 28,000 บาท
ครับจะเห็นกันค่อนข้างชัดนะครับว่าในช่วงประมาณปี 2011 เนี่ยธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดได้มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือมีการพิมพ์ดอลลาร์
ค่ะ
แล้วก็เอาดอลลาร์เนี่ยเข้าอัดเข้ามาในระบบเศรษฐกิจนะครับดังนั้นเนี่ยปริมาณเงินที่มันฟูขึ้นหรือมันเพิ่มขึ้นในระบบเศรษฐกิจก็จะมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไหลเข้ามาที่ตลาดทองคำ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เป็นปัจจัยบวกเด้งแรกนะครับแล้วก็เด้งที่2เนี่ย พอตัวดอลลาร์ถูกพิมพ์ขึ้นมาเยอะๆค่าเงินหรือมูลค่าของตัวดอลลาร์เนี่ยเขาก็ด้อยค่าลงพอดอลลาร์ด้อยค่าลงก็จะมีการเกิดการอ่อนค่าลงของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับประกอบกับเฟดยังมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ0ถึง 0.25% ด้วย
อ๋ออ๋อ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุน พูดง่ายๆว่าขายดอลลาร์กันอย่างมหาศาลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลับเข้ามาซื้อในส่วนของตัวทองคำ
อ๋อ
ปัจจัยดังกล่าวก็เลยหนุนให้ราคาทองคำมีการทะยานขึ้น
ค่ะค่ะค่ะ
ก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าจะเห็นค่อนข้างชัดว่าพอเฟดเนี่ยเริ่มมีการส่งสัญญาณว่าจะมีการถอนในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกก็พูดง่ายๆว่าจะดึงเงินออกจากระบบเศรษฐกิจโดยไม่ว่าจะเป็นการกำลังจะขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ
หยุดในส่วนของมาตรการ QE ก็คือการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจทองคำก็จะมีการปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการย่อตัวลงมาอย่างต่อเนื่องครับ
อื ม อย่างที่บอกไปว่า 28,000 บาทตอนนั้นหลายๆคนติดยังติดอยู่นะคะผ่านไปประมาณ 3-4 ปีแล้วราคา 28,000 บาทจะมีโอกาสอีกไหมคะที่ทองคำของเราจะไปแตะถึงระดับนั้นอีก
ในระยะสั้นต้องบอกเลยว่า ยังมีโอกาสยังแทบจะไม่มีโอกาสในปีใช่ครับถ้าดูจากสไลด์แรกในเบรกที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นว่าแนวโน้มทองคำในระยะยาวยังเป็นในส่วนของที่ทางขาลงอยู่
แทบจะไม่มีโอกาสเลยใช่ไหมคะอ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็การดีดตัวขึ้นมาของราคาทองคำเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าปีที่แล้วทองขึ้นไปแตะบริเวณ 1,390 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ปีนี้ไตรมาสแรกขึ้นไปแตะแถวๆบริเวณ 1,000 ไม่ยังไม่ 1,300 โทษครับปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
1,390 ปีนี้แค่
ค่ะ
1,130 เท่านั้นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยการขยับขึ้นหรือการดีดตัวขึ้นของตัวทองคำเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันยังทำระดับต่ำสุดยังทำระดับสูงสุดต่ำกว่าช่วงที่ผ่านมา
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็มีการย่อตัวลงมาอย่างต่อเนื่องทิศทางในส่วนของระยะยาวเนี่ยยังคงเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางที่เป็นทิศทางขาลงนะครับ
อืม
การดีดตัวขึ้นของราคาหากยังไม่พ้นในส่วนของโซนระดับ 1,300 กว่า ดังราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะมีการปรับฐานหรือมีการย่อตัวลงต่อแล้วก็การที่ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาแตะบริเวณ
ค่ะ
1,130 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในปีที่ผ่านมาหากปีนี้ยังทำระดับต่ำสุดใหม่ต่ำกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ อืม
ก็ยังมีทางเทคนิคเนี่ยเราก็ยังให้เป็นในส่วนของที่ทางขาลงอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
สำหรับปีนี้เรายังประเมินนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยหากเฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงๆราคาทองคำอาจจะมีการย่อตัวลงมาแถวๆบริเวณ 1,000 กับ 100 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
1,100 เหรียญใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับก็ถือว่าก็ไม่ได้ต่ำจากระดับปัจจุบันมากเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ยังถือว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่นักลงทุนใน
ค่ะ
ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนี่ยกำลังรอการย่อตัวลงมาเพื่อที่จะเข้าไปช้อนซื้อและเข้าไปเก็บทองคำอีกรอบหนึ่งครับ
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่านักลงทุนได้รับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องราวของการลดในส่วนของมาตรการ QE มาก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะถ้าสมมติว่าพอรับข่าวในเรื่องของเกิด ทางด้านเฟดได้มีการปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยสมมุติว่าในช่วงของไตรมาสที่ 4 ขึ้นมาราคาทองคำที่คุณวรุษบอกไปก็น่าจะเคลื่อนไหวอยู่แถวระดับ 1,100 เหรียญต่อทรอยออนอันนี้ถูกต้องไหมคะถ้าเกิดว่าเฟดเขามีการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้นมา
ใช่ครับ
อ๋อ
ปัจจัยตัวหนึ่งเนี่ยเราคิดว่า มันเป็นลักษณะของเอฟเฟกต์นะครับที่พอส่วนหนึ่งเนี่ยเงินหรือปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็จะมีการไหลเข้าไหลออก
ค่ะ อืม
ถ้ามีการ คนที่จะเอาเงินไปลงทุนนะครับเขาก็จะมีการโยกเงินดังนั้นเนี่ยกระแสการคาดการณ์ที่ว่าเฟดกำลังจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
ตลาดเงินหรือเม็ดเงินเนี่ยมันน่าจะไหลเข้าไปหาสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น
อืม
อย่างเช่นตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งแนวโน้มดอลลาร์ก็น่าจะมีทิศทางที่จะแข็งค่าขึ้นแต่ว่าความไม่ชัดเจนหรือความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ
ค่ะ
ก็ยังทำให้นักลงทุนกล้าๆกลัวๆว่าจะโยกเข้าไปเร็วหรือว่าจะชะลอก่อนดี
ค่ะค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยขึ้นอยู่กับการส่งสัญญาณของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดแล้วก็กระแสการคาดการณ์ของนักลงทุนด้วยนะครับ
อ๋อ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้ณปัจจุบันเนี่ยราคาทองคำเหมือนกับว่าจะค่อยๆถูกขายกดลงมาแต่อย่างไรแล้วก็ตามอาจจะต้องไปรอในส่วนของความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะค่ะ อ๋อ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเฟดจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่เราคิดว่าถ้ามีการปรับขึ้นดอกเบี้ยจริงๆหรือใกล้ๆจริงๆเนี่ยทองคำน่าจะมีการย่อตัวลงมาเพราะว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะถูกโยกออกจากตลาดทองคำไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าไปสู่ดอลลาร์เรื่อยๆนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
ในทางตรงกันข้ามพอถึงณระดับหนึ่งหรือจุดจุดหนึ่งที่เขามองกันว่าราคาทองคำถูกมากๆแล้วหรือถูกที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเกิดแรงกลับเข้ามาซื้อให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นหรือปรับตัวขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อค่ะค่ะ
ประกอบกับการคาดการณ์เกี่ยวกับปัจจัยภายในอนาคตว่าน่าจะมีสถานการณ์หรือปัจจัยอะไรที่เข้ามาหนุนในส่วนของทิศทางราคาทองคำบ้าง
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่กำหนดทิศทางในระยะถัดไปของตลาดทองคำได้ครับ
นั่นหมายถึงเรื่องราวของอาจจะเป็นระยะยาวสักหน่อยถ้าพูดหมายถึงไตรมาสที่4นะคะแต่ว่าถ้าหมายถึงระยะสั้นๆแบบนี้จะแนะนำนักลงทุนในการลงทุนทองคำยังไงดีคะ
ในระยะสั้นนะครับจะเห็นเลยว่าทองคำเนี่ยยังเคลื่อนไหวสวนทางกับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะครับคณะกรรมการ FOMC เนี่ยเพิ่งมีการเปิดเผยรายงานการประชุมว่าในระยะสั้นเนี่ย คณะกรรมการหรือประธานเฟดในสาขาต่างๆยังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มชะลอตัวในเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปก็คือเดือนมิถุนายนเราคาดการณ์ว่าคงยังไม่เกิดและนักลงทุนทั่วโลกก็ยังคาดการณ์ว่าไม่เกิดด้วยนะครับดังนั้นแนวโน้มในระยะสั้นเนี่ยเรายังประเมินว่าปัจจัยดังกล่าวไม่น่าจะกดดันในส่วนของตัวทองคำมากนักราคาทองคำน่าจะค่อยๆขยับตัวขึ้นไปแล้วก็เป็นในลักษณะของ
อืม
sideway นะครับถึง sideway up แต่ว่าจุดที่ยังคงต้องระมัดระวังเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของโซนบริเวณ
ค่ะ
1,240 ถึง 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
หากยังผ่านไม่ได้หรือยังยืนไม่ได้อาจจะเกิดแรงขายกดดันลงมาให้เกิดการตั้งฐานหรือพักฐานกรอบด้านล่างก็ไม่น่าจะลึกมากนะครับน่าจะอยู่บริเวณ 1,200 ถึงระดับ 1,190 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะค่ะ
น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนจนกว่าจะมีปัจจัยใดๆเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอีกครั้งหนึ่ง
อืม นะคะก็เป็นไปตามอย่างที่คุณวรุษบอกไปเรื่องราวของการประเมินราคาทองคำในสัปดาห์นี้อย่างที่กราฟที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละค่ะนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะทางด้านคุณวรุษรุ่งขามผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures จำกัดที่มาร่วมรายการรวมถึงวิเคราะห์เรื่องราวของทิศทางราคาทองคำวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
สำหรับรายการ The Profit ฉลาดลงทุนในช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวนะคะของมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณเมื่อสักครู่คุณวรุษพูดถึงเรื่องราวของ QE หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า QE นั้นคืออะไรจะเข้ามามีผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโลกอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเกร็ดความรู้กับความหมายแล้วก็ความรู้ดีๆจากทางด้านธนาคารกสิกรไทยกันค่ะแล้วก็ช่วงหน้านะคะกลับมาติดตามการรายงานการปิดตลาดหุ้นไทยในวันนี้กับทางด้านคุณวิจิตรา คสธรรมพักสักครู่เดียวค่ะ
เงินของคุณอาจมีค่าลดลงถ้าไม่รู้จัก QE เคยสงสัยไหมทำไมอยู่ๆค่าเงินบาทบ้านเราถึงแข็งตัวขึ้น เมื่อเทียบกับหลายปีที่ผ่านมา เราไปเที่ยวต่างประเทศได้ถูกลง ซื้อของนำเข้าได้ถูกลง